เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงกับดีเจหน้าม้าอารมณ์ดีกับทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆ ดีเจนุ้ยที่ล่าสุดก็ไม่พลาดที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นร้อนแรงต่อเหล่าคนบันเทิงอยู่ในขณะนี้ โดยดีเจนุ้ยได้โพสต์ภาพลงบน IG Story ส่วนตัวด้วยข้อความว่า ผ่านไป 24 ชั่วโมง รัฐมนตรีว่าการ DES กลับลำ ดารา call out ไม่ผิด พร้อมโพสต์ข้อความเปรียบเทียบ เมื่อวานผิด 21 กรกฎาคม 2564 ดารานักแสดงเป็นบุคคลสาธารณะที่ประชาชนรักและศรัทธา อย่าใช้โซเชียลเคลื่อนไหวทางการเมือง โจมตีรัฐบาล อาจเป็นการบิดเบือนข้อมูล สร้างเฟคนิวส์ ผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ วันนี้ไม่ผิด 22 กรกฎาคม 2564 การ call out ของดารายังไม่ผิด เป็นการเรียกร้องถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาโควิด แต่เมื่อพูดไม่ครบ ประชาชนเชื่อไปแล้วก็แก้ไขยาก ยืนยันแสดงความเห็นได้ตามระบอบประชาธิปไตย เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาสับสนกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ